จะกล่าวจะขอบอกเล่า
บ้านการเมืองวุ่นวายแต่ตอนนี้ทุกอย่างคิดว่าดี
ปรบมือดังๆให้กับอาจารย์ใส่ลูกโมทองครับ
แก้ร้อนเป็นประทางสำหรับหมอแก้วพรภาอาภาสุนทรีวงศ์โคราชนะคะ
น่ารักมาก
ยกมาตรงนี้คุณสดใสทานข้าวก่อน
คอยนึกคอยจำ ขยับ จุดธูปบูชา อยากจะถามอยากจะถามวอนกัญญาพระแม่ มารดา พระเชบดี แม่เทวี ศรีอุมา พระ เชแม่ก่อนพระบิดา วัน ทา ชอ พุ่มพวง ลูกจึงรักบัวถวายตัวพระแม่มารดา ชอ จำปากราพระแม่อุมา พระสรา วดี จึงลอง สักการะ ถวายแด่พระมารดาเทวีเจ้า พระศรีอุมา พระแม่เจ้าพระสรสวดี พระแม่มหารัศมีพระเทวีอวตาร แม่พระบุรพา พระแม่มหา สิบนิ้วบูชา ไหว้วิงวอนแม่มาดา โอ้แม่จ๋าลงไปก่อนโอ้แม่จ๋าลงไปก่อนสิบนิ้วเรื่องของปอนของพระพ่อบูชาสีอุมาแม่มาดาภควดี ในเรื่องแม่จ๋า บารมีสู่งานเย็นลูกมีวิพร
ใครที่จะร่วมทำบุญฟังธรรมแล้วก็ใส่อธิษฐานที่พระมารดาได้ประเด็นเปิดโลก ในครั้งนี้เลยนะเจ้าค่ะ
ผู้ใดจะถวายปัจจัยอธิษฐานได้นะคะถวาย แม่เลยแล้วก็ใส่พานถวายที่มือแม่ก็ได้ ถวายเลยนะคะ เพื่อเป็นการสละนะคะปัจจัยที่เราจะทุกข์ตกเคราะห์ตกโศกสิ่งไม่ดีจะได้หมดไปขอให้เรามีแต่ความเจริญรุ่งเรืองด้วยความดีของแม่
แม่
ประกาศนะประกาศ สำหรับ พี่น้องขาครับนี่เป็นพ่อนะทั้งหมดเป็นแถวสองแถวนะครับเพื่อความสะดวกและรวดเร็วสองแถวเท่านั้นใจเย็นนะช้าๆนะครับค่อยๆลุกนะครับสองแถวเท่านั้น ลงก่อนนะใจเย็นนะพ่อนะครับพ่ออย่าลุกนะจะชนกันเองนะครับนั่งลงก่อนครับนั่งลงก่อน ขอความกรุณาครับนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน ขอความกรุณานั่งลงครับนั่งลง รอก่อนครับข้างล่างรอก่อนนะครับรอคิวนะครับรอคิวนิดเดียวครับ นั่งลงนะครับนั่งลงครับ น้องวินนะน้องวิน น้องวินครับน้องวินขึ้นมาข้างบนนะครับ ตรงนี้ฮะด้านหน้าหลวงพ่อขอความกรุณานั่งลงด้วยครับ นั่งลงด้วยครับนั่งลงนะครับ ขอประกาศนิดนึงนะครับ ผู้ที่เข้ามาตอนนี้อย่าเพิ่งเข้ามานะฮะ ด้านในเนี่ย8 แถวนะครับหลวงพ่อองค์เดียวนะฮะ ใจเย็นๆนะครับค่อยๆขอเป็น2 แถวนะครับช้าเหนื่อยนะครับใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวถึงแน่นอนรอสักครู่เดียว
วอนพระแม่ พระแม่ยังไม่ได้ถอยเลยวอนพระแม่หน่อยนะคะ พินแคน อีกเพลงหนึ่งให้ถอยให้หมดก่อน เดี๋ยวจะได้เข้าสู่พญานาคเนาะพญานาคป่านนี้จะขึ้นมาเต็มทนแล้ว วอนพระแม่ค่ะขอพรทุกกันทุกคนเลยนะคะที่ถวายต่อพระแม่ขอให้พระแม่นำพาเอาวอนพระแม่สักเพลงหนึ่งค่ะ อธิษฐานไว้นะ แม่เนี่ยแน่นอน
ช่วงแรก ปีพาด สายยาย เจ้าปู่ พุทธนาชม องค์ราชา โอ้พระเจ้ามาช่วย อำนวย พระ ยา นาเอ สุปนนา สังฆา แก้วเอ๋ย
โอ้ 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 มาแล้วสีไพรไทยแท้วันนี้จะแหล่ให้ท่านฟังกันญาติโยมยิ่งชายฟังได้ทุกท่าน มาร่วมใจกัน ให้ทั่วสกล เชิญฟังเพลงแหล่เรื่องราวต่อไป ของพระผู้ให้ต่อทุกทุกคนฟังไว้ได้บุญได้กุศลและได้เป็นมงคลกับชีวิตเราไป จะกล่าวประวัติหลวงพ่อทองกลึงรู้แล้วน่าถึงศรัทธาเหลือหลายท่านมีดี ที่ตัว และหัวใจ ไม่เคยบอกใครไม่เคยเอ่ยวจีวิชาแก่กล้า เกินจะกล่าวว่าจะขอบอกเล่า